สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็พาเข้าป่าเห็ดค่ะทุกคน เพราะว่าแดดมันออกดีๆ นะ แต่มันก็เพิ่งออกวันนี้นะคะ FC แดดมันเพิ่งออกวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะมีเห็ดไหมนะทุกคน แต่พี่เห็นคนสองคนผัวเมียค่ะ FC เดี๋ยวขอใส่ไอ้นี่ก่อน พี่เห็นสองคนผัวเมียเขาถือตะกร้าเห็ดค่ะทุกคน เข้าไปในป่าเห็ดค่ะ FC แต่ให้เขาเข้าไปในฝั่งนั้นก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยตามเข้าไปค่ะทุกคน เรามาดูเห็ดของเราตรงนี้ก่อนค่ะ FC เพราะว่าพี่คิดว่าเห็ดของพี่มันยังไม่วายนะคะ FC แต่พี่จะค่อยๆ ดูนะ เพราะว่าพี่ว่าพี่จะมาดูวันนั้นแล้ว เมื่อวานก่อนเนาะ แต่ว่าฝนมันตกหนักเลยค่ะ FC พี่ก็เลยไม่ได้เข้ามาค่ะ นี่เราต้องมาดูใกล้ๆ กับเห็ดพวกนี้นะคะ FC เห็นไหมนี่ เนี่ย มันจะชอบขึ้นซ้อนกันนะ แต่ว่าคราวนี้พี่ว่าพี่จะพัฒนาฝีมือในการถ่ายค่ะทุกคน จะไม่รีบ จะค่อยๆ ค่ะ เพราะว่ามันคล้ายกับใบไม้มากนะทุกคน เห็นไหม ใบไม้ที่มันร่วงมา มันทำให้เราตาลายนะคะ FC แล้วก็มองไม่เห็นเห็ดนะคะ นี่ แต่มันจะวายหรือไม่วายเราไม่รู้ แต่วันนี้ก็ขอให้เราหมานก็พอเนาะทุกคน ไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่ห้าหกหัวก็พอ ห้าหกดอกนะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดผึ้งอันนี้นี่ ถ้าได้เจอดอกใหญ่นะคะ FC ก็คุ้มเลยนะ ห้าดอกก็คุ้มเลยนะคะ FC เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ดูนะ FC เพราะเห็ดมันจะไม่วายง่ายๆ แน่ค่ะ และพี่เห็นเขาถือตะกร้าไปฝั่งนั้นค่ะทุกคน แต่เราก็คอยดูว่า <laughs> แต่พี่เห็นเขาถือเห็ดอะไรไม่รู้ เหมือนเห็ดปะการังค่ะ FC นะ นี่มันมีแต่เห็ดพวกนี้ เราต้องค่อยๆ มองนะ FC นี่เห็นไหม นี่ มันคล้ายกับใบไม้มากนะ ไอเห็ดไอเกาลัดเขานะ หรือว่าเห็ดไอผึ้งหวานเนาะ แต่ฝรั่งเขาจะเรียกว่าคาร์โยแฮนนะทุกคน คาร์โยแฮน ก็เป็นชื่อของไอ้เจ้าชาย เจ้าชายหนึ่งนะทุกคน ที่ชอบกินเห็ดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นมีเลยว่ะ โอ้ย นี่ไง โดนกินไปแล้ว นี่ เมื่อไหร่วะ นี่โดนไปแล้วค่ะ FC เดี๋ยวเราจะดูสิว่าขามันเอาได้ไหม โอ้ย ขามันยังดีอยู่ ขามันดีอยู่นี่ เห็นไหม เห็นไหม FC ขามันยังดีๆ อยู่นะ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่กระเป๋าไปเพื่อเป็นขวัญถุงของเราค่ะ มันหมาน มันหมาน เดี๋ยวพี่ขออีกดอกหนึ่งค่ะ FC โอ้โห เบ้อเร่อเลย แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะแก่แล้วนะคะ FC นี่ เดี๋ยวพี่จะจับให้ดูนะคะ FC นี่เห็นไหมคะ FC นี่ โอ้โห เบ้อเร่อเลยอะ แต่ว่ามันแก่แล้ว นี่ แม่ ดูข้างในมันค่ะทุกคน ถ้าแก่แล้วนี่ไม่ต้องเอาเลย เพราะว่าข้างในนี่จะเป็นหนอนแบบนี้ค่ะนี่ เห็นไหม จะเป็นหนอนแบบนี้เลยนะคะทุกคน ถ้ามันล้มเองด้วยยิ่งไม่ต้องเอาเลยนะคะ FC เพราะว่าหนอนมันเข้าไปกินตรงต้นมันแล้วค่ะทุกคนนะ ที่พี่เอาไอ้สองสามหัวนะคะ ที่เอาไปนะบ้านนะคะทุกคน แล้วก็มีไอ้หนอนน่ะ มันทำล้มแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วมันบานแบบนี้แหละ แต่บางทีก็ไม่ล้ม แต่ว่าหนอนน่ะมันเข้าไปกินหมดแล้วค่ะทุกคน ก็เราก็อย่าเอาไปนะ ถ้าไอ้บานๆ แบบนี้นี่ไม่ต้องเอาเลยนะคะ FC นี่เอาไปก็คือทิ้งค่ะ แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่คิดจะเอาไปเพาะแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเห็น YouTube ช่องหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเคยเอาไปเพาะเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้หรอก ถึงเอาไปเพาะมันก็ไม่ขึ้นค่ะ พี่ก็เลยไม่เอาไปเพาะค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเห็ดไม้นะคะ FC นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนี่ แต่เรามองไม่เห็นค่ะทุกคน โอ้ ไอ้นี่ยังอ่อนอยู่ค่ะ เห็นไหม FC นี่ แต่ว่ามันจะเหลือให้เราไหม อุ้ย มันใช้ได้อยู่ค่ะนี่ เห็นไหม พอใบไม้มันเยอะค่ะทุกคน มันเลยมองไม่เห็นเห็ดเลยนะ FC ต้องทำทีเป็นเหมือนเรานั่งเยี่ยวนะคะ ถึงจะเห็นนะ FC นี่ พี่ก็ได้อีกดอกหนึ่งเนาะ ดอกเล็กๆ นี่ค่ะ ทุกคน ก็ดูใบไม้สิคุณเอ้ย จะหาเห็ดเจอเหรอ ถ้าไม่จ้องมองจริงๆ อ่ะ ก็จะไม่เจอเห็ดพวกนี้เลยนะคะ FC เห็นไหมนี่ แต่อันนี้พี่ก็เอาค่ะ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ค่ะนี่ นี่อ่อนอยู่ค่ะทุกคนนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นฝูง แต่เราก็สะสมไปเรื่อยๆ เนาะ FC เนาะ ว่าเราได้เข้าป่าแล้วเนาะ FC ตอนนี้พี่ก็ได้สามดอกแล้วนะคะ FC แต่ว่า โอ้โห มองยากซะเหลือเกินนะ มองเห็ดแทบไม่เห็นเลยอะ ดูใบไม้ว่ะ นี่ถ้าไม่เดินกลับมาที่เก่าน่ะ คงจะไม่เห็นเห็ดหรอกค่ะทุกคน เนี่ย แต่ว่าเราจะมาเขี่ยใบไม้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าใบไม้มันเยอะมาก และมี วันนั้นก็เด็กก็แซวอยู่ เขาแซวกับ เขาบอกพ่อเขาว่า ต้องช่วยเขาออกไปจากป่าแล้ว ดูเหมือนเขาจะตาบอด <laughs> เพราะว่าเขาเห็นพี่ถือไม้แบบนี้ค่ะทุกคน เขาคิดว่าพี่ตาบอดค่ะ แล้วก็หาทางออกจากป่าไม่เจอค่ะทุกคน <laughs> ตรงนี้ก็ได้สองดอกตรงนี้ค่ะ นี่มันจะขึ้นแซมกับเห็ดพวกนี้นะ FC แต่เราก็มองไม่เห็นนะ เพราะใบไม้มันทับถมมากอะ เดินเร็วก็ไม่ได้นะ FC มันมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็อยากจะมานะ FC แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย คนเต็มเลยนะ อู้ เจอแล้ว เจอแล้ว FC นี่ นี่ไง เห็นไหม FC บอกแล้วว่า FC มองไม่เห็น นี่ค่ะนี่ นี่ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะนี่ นี่ค่ะ FC นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย พี่ต้องใส่ถุงมือแล้วค่ะ FC โอ้ย ดอกอย่างงามเลยแม่ นี่ค่ะ โอ้ย ถ้าพี่ไม่มาวันนี้อดเลยนะเนี่ย พี่ต้องเอาถุงออกมาเลยค่ะ FC เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนค่ะนี่ โอ้โห ดอกอย่างงามเลยอะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง เข้ามาก็ได้ค่ะทุกคน FC เห็นไหม โอ้โห ถ้าได้อย่างเงี้ย สุดยอดเลยดู นี่ นี่ค่ะนี่ ดู แล้วนี่อีกดอกหนึ่งดู แทบจะมองไม่เห็นมันเลยนะ FC นี่ค่ะ นี่ โอ้โห หมาน หมาน หมานเถอะ หมาน หมานเถอะ ขอสักห้าดอกเนี่ย เท่าเนี้ย ขอสักห้าดอกนี่ทุกคนเอ้ย ได้ต้มเลยค่ะนี่ เห็นไหม FC โอ้โห สุดยอดเลย ให้มันเจอแต่อย่างนี้เถอะนานี่ ให้มันเจอแต่อย่างนี้เถอะนา นี่ค่ะ อ้าย อวบๆ เลย นี่ เดี๋ยวเราหาอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆ หาค่ะ เพราะว่ามันจะคล้ายใบไม้อย่างที่พี่บอกมากนะ FC มันอาจจะซ่อนอยู่ใต้ใบไม้นี่ก็ได้นะ เพราะว่ามัน <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ตรงนี้ นี่ FC เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ นี่ นี่เห็นไหมอีกดอกหนึ่งค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมองนะ มันต้องมีพวกอีกนะ FC นี่ โอ้โห น่าจะเจอตูมๆกว่านี้หน่อยนะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ เราได้เราก็เอาค่ะ FC โอ้โห เห็นไหมนี่ ปาด สุดยอดเลยอะ นี่ FC นี่สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเรามองหาอีกค่ะ FC คนเขามองพี่ พี่คุยกับใครวะ คุยคนเดียว คุยได้ คุยกับ FC เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆมองอีกค่ะ FC ค่ะ FC เจออีกดอกแล้วค่ะ นี่ ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ บอกแล้วว่าทุกคนต้องไม่เห็นนี่ เห็นไหม มันคล้ายใบไม้มากค่ะ FC มันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเรามองไม่เห็นน่ะ เพราะว่ามันเหมือนใบไม้มาก เห็นไหมคะ FC นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้โห ดูขามันสิ FC นี่ นี่ถือว่าไม่แก่นะ FC นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาค่ะทุกคน นี่พี่จะเอาหมดเลย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปคัดที่บ้านนะ FC นี่ นี่เห็นไหม ขาใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว มันต้องค่อยๆมองนะ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเลยนะ FC ถ้าไม่จ้องนานๆนี่พี่ก็เดินมาตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้ แต่พี่ก็ไม่เห็นน่ะ นะ เราเจออีกดอกแล้วค่ะ FC เห็นไหมนี่ บอกเลยว่า FC ไม่เห็น นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห จะบานหมดแล้วนี่ค่ะ FC นี่ค่ะ เอาค่ะ เอา เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะเอาไม่เอา ปาด นี่ค่ะ ถ้ามันบานแล้วนี่ไม่ต้องหวังเลยนะคะ FC นี่ เห็นไหม นี่ มันจะโดนกินแบบนี้ค่ะ แม่ น่าเสียดายมาก น่าเสียดายมากเลยค่ะนี่ โอ้ย มันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนาะ มันมองไม่เห็นเห็ดอะ นี่มันก็อยู่ตรงนี้นะที่พี่เห็นน่ะ มันเป็นฝูงเลยนะคะ FC แต่เราไม่เห็นเห็ดอะ เพราะเรามองไม่เห็นเห็ดค่ะ FC แม่ ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็มาเจอต้นอ่อนๆตรงนี้อีกสองต้นค่ะทุกคน นี่มันต้องค่อยๆดูนะคะ FC นี่เห็นไหมนี่ กำลังงามๆเลยค่ะ FC นี่ นี่ค่ะ หนึ่งต้นแล้วก็นี่อีก นี่ขาสวยๆแบบนี้ค่ะ FC นี่มันต้องอย่างนี้ค่ะ FC นี่เราถึงจะทันไม่หนอนเจาะค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่ได้สองต้นตรงนี้ค่ะ FC นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวเราดูอีกนะคะ FC พี่ว่ามันต้องค่อยๆมองนะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ FC เพราะว่ามันคล้ายใบไม้มากค่ะ FC เดี๋ยวเราเดินหาอีกค่ะ พี่คิดว่ามันค่อยๆแอบขึ้นมานะ FC มันจะเดินเร็วไม่ได้นะ เดินเร็วก็คือพลาดเลยนะคะ FC นี่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือเห็ดพิษค่ะทุกคน นี่ นี่ก็เห็ดพิษค่ะทุกคน นี่ดูเห็ดพิษนี่ก็จะสวยงามแบบนี้นะ FC เห็ดพิษก็จะสวยงามมาก และก็มองเห็นชัดมาก <laughs> แต่ว่าเห็ดที่เราจะกินนี่ เรามองไม่เห็นชัดนะ FC แหม ดีใจจังเลยได้มาเจอตรงนี้สองต้น เดี๋ยวค่อยๆ ดู จะกระดิกตัวไม่ได้เลยนะ FC เพราะว่าคนมาเยอะแยะมากเลย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เอ้ย วันเสาร์เนาะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ นี่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ นี่ถ้าพี่เจออีกนี่ก็จะได้ปิดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วนะ FC โฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย FC เจอเห็ดสีฟ้าไหม นี่ โอ้โห ใครเคยเห็นมั่งนี่ เห็ดสีนี้ก็มีด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ แม่ นี่เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะ นี่ เป็นเห็ดสีแบบนี้ค่ะทุกคน โอ้โห เห็ดสีฟ้า โอ้โห เป็นเห็ดอะไรกันแน่นี่ FC ทำไมเป็นสีฟ้าอย่างนี้ล่ะ เนาะทุกคน ถ้าใครรู้จักช่วยคอมเมนต์พี่ด้วยนะคะ FC ทำไมถึงเห็นนี่ เป็นเห็ดสีนี้เนาะทุกคน โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย